ยินดีต้อนรับ c ชาเลนเจอรการต่อสู้จะเริ่มขึ้นในไม่ชา้านักล่าปีศาจเวลไฮจะคอยรับคำสั่งและต่อลองโจมตีด้วยท่าที่แนะนำ คุณอาจกำจัดพวกศัตรูทั้งหมดได้ในพริบตาการกำจัดครีปฮีโร่และป้อมของศัตรูจะทำให้คุณได้โกลเพื่อซื้อไอเทมที่แข็งแกร่งแตะเพื่อซื้อไอเทมที่มาแตะบริเวณซ้ายล่างเพื่อควบเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายตรวจพบศัตรูเริ่มทำการโจมตีแตะเพื่อเรียนสกิลใช้สกิลบลัฟที่หักแตะเพื่อเรียนใช้สกิลเพื่อสันเป้าหมายที่กรเยี่ยมมาก คุณเก็บแป่เพื่อเรียนสกิลเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายศัตรูกำลังโจมตีป้องของเราเยี่ยมฮีโร่ของคุณเลเวสกิลอัลติเมตบูลเลตสตอร์มมีขอบเขตการโจมตีที่กว้างเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายลองดูที่เจ้านั่นลองสั่งสอนบทเรียนให้มันรับรู้ บาดเจ็บถ้าดจำไว้ถ้าทำการโจมตีขณะที่ใช้หิวการรักษาจะไม่สมบูรณ์จงทำลายป้อมที่คอยปกป้องฐานของพวกศัตรูจงทำลายฐานทัพศัตรูเพื่อน,นำชัยชนะมาสู่ทีระวงังอย่าปะทะก,กับป้อมเพียงลำพัง oh. พลังโจมตีของมันจะสร้างความเสียหายให้คุณเพื่อนของเรากำลังปะทะก,กับศัตรูจงรีบไปช่วยพวกเขา

ยินดีต้อนรับชาเลนเจอร์สู่สมรภูมิแห่งข้าวดาวา การต่อสู้แห่งโชคสมรภูมิถูกแบ่งเป็นสามเลนจงทำลายฐานของศัตรูเพื่อจารึกชื่อของผู้ชนะจงระวังการโจมตีฮีโร่ของศัตรูในระยะทำการป้อมของมันคุณอาจพบความเสียหายอย่างรุนแรง เพื่อซื้อไอเทมที่แนะนำเลือกเลนที่คุณต้องการ Don't worry got my ways my I've เพื่อนของเรากำลังประทับกับศัตรูจงก้านกำจัดครีปฮีโร่และป้อมของศัตรูจะทำให้คุณได้โกลเพื่อซื้อไอเทมที่แข็ง <Always S 1> แกรง่ง Your no. team has destroyed a tower! Pick your battles! An wow. enemy has been defeated! Now go battle! An enemy has been defeated! ไปหนึ hey, he s <S ่งล so so ิงจงโจมตีตอนื่องทำลายฐานศัตรูให้ได้ Fight for honor! Welcome to the arena. Been defeated! Not so fast. Sun shall rise again. Entourage. Your team has destroyed a tower. has destroyed a tower! Bloodbath! ต้อนรับสู่การฝึกใช้สกิลใช้เวล i ไฮเพื่อฝึกฝนทักษะขั้นสูงของคุณลากไฮไลท์ไอคอนเพื่อใช้บูลเลตสตอมดีมากลองเปลี่ยนตำแหน่งไปยังเลนอื่นดีมากลองเปลี่ยนตำแหน่งไปยังเลนอื่น ลากไฮไลท์ไอคอนไปยังจุดที่กำหนดเพื่อยกเลิกคำสั่งดีลากไฮไลท์ไอคอนเพื่อใช้บูลเลต์สตอร์ม By the sea, only way. To the, arena. the enemies will arrive in five seconds. Prepare to engage. Bye. <laughs> a tower! Oh, yeah. An enemy has been defeated! Has destroyed a tower. <laughs> a tower Okay.